อ่ะ เดี๋ยวน้องตังจะกดให้เองนะทุกคนเออดูลูกดูผลงานลูก เฮ้ยเฮ้ยแต่มันแถมนะถ้าเราเปิดซ้ำอีกสักสองทีโอ้ยมึงให้กูการันตีจริงเหรอวะจ้องตากูดิ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมปั๊บเข้าปุ๊บเติมปุ๊บปั๊บเข้าปั๊บปุ๊บเติมปุ๊บปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บผมแนะนำเป็นนี่เลย CoinKub ถึงชื่อจะมีคอยแต่ไม่ต้องคอยนะครับเติมถูกเติมไวบริการดีเสริมดวงได้ทันทีแนะนำเลยครับผม CoinKub คำเตือนการเติมเงินที่ CoinKub ไม่มีความเสี่ยงผู้เติมเงินโปรดยิ้มและรอรับ point นะครับรอรับได้เลย ต่อเนื่องจาก อี พี แล้ว นี่ เริ่มไม่ใช่ละ มา มันจะไปยากอะไรวะแดงสองตัวเรายังได้มาแล้วเลยใช่ไหมเฮ้ยบ้าดา เว้ย ลูนาติกอยู่ในไข่ฟองเดียวกันถึงสี่ตัว สุดท้ายจริงๆ ไป เย้ พอกันละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่น่ารักนะครับผมวันนี้อยู่ในการเสกตังหลังตู้เย็น Open Beta อี พี สอง ผมไม่สามารถจะทนอยู่กับชีวิตที่มีแค่ด้วงตัวเดียวได้นะครับผมผมขอบอกว่าแม่งปัญญาอ่อนเอ๋อเด็กน้อยนะครับผมเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาจัดหนักอีกเจ็ดสิบโลเพื่อให้มันได้ไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่สามารถเล่นได้ถ้าไม่มีด้วงไป เฮ้ย พูดเป็นเล่น โอเค ต่อเนี่ยครับ สองต่อเลย เฮ้ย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 โอ้บอลกันมึงช่วยจะแข็งแรงกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงวะต่อไป Come on ช่วยใจดีกับกูหน่อยได้ไหม Please ไอ้เหี้ยกูเมนสควิสแล้วเนี่ยแบบเนี้ย ลูกมาทำหน้าที่ดีกว่าป้าว่าถึงเวลาแล้ว ฮึม สุดสวยของป้า ฮึมสุดสวยของป้า สุดสวยของป้าอ่ะ เดี๋ยวน้องตังจะกดให้เองนะทุกคนมาน้องตังจัดเลยลูกเอามือตรงนี้กดเอาลูกตรงๆดิ เอ้ยลูกตรงๆ เออดูลูกดูผลงานลูก เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จบและไอ้ตังไอ้มุกด้วยปะล่ะ พลังแห่งแมวอะ โอ้ยมึงให้กูการันตีจริงเหรอวะจ้องตากูดิ มึงให้กูการันตีจริงเหรอน้อง น้องให้พี่การันตีจริงเหรอ เก้าสิบเจ็ดไอ้ลิกกี้บอกของผมเก้าสิบเก้าแล้วกูจะบอกว่ากูเก้าสิบเก้าสองครั้งละนี่ครั้งที่ต่อไปแล้วเนี่ย ให้มาเป็นเศษ ไปแม่งไม่บวก stat มันก็ไม่ใช่แล้วไงเวน ไปไหนแล้วอะที่เปิดมาแล้วมันมีสองตัวในไข่เดียวอะที่กวางกับนี่มันเบียดกันตอนโค้ดเบต้า เฮีย stat ไม่เพิ่มแบบนี้ มีขี้เกียจ เมื่อยมาดิ เมื่อยว่ะเมื่อยว่ะ บิดขี้เกียจเฉยๆ กูนึกว่ามาแล้วว่าลุกเลยที่ไหนได้ขี้เกียจการตีอยู่ละสองตัวไปเลย เฮ้ยกวางครับ กวางพร้อมด้วงหรือเปล่า ข้าคือเจ้าแห่งพงไพร สองหรือเปล่าครับ โอเคตัวเดียวแต่มันแถมนะถ้าเราเปิดซ้ำอีกสักสองที ไม่ต้องลุ้น โอ้ย เมื่อยหลังดี สุดท้ายวะเอาเว้ยส่งเสริมหน่อยอนันต์เป็ดและมิโนรุจัดเทียนมา พอแล้วไอ้เหี้ย อนันต์เป็ดและมิโนรุขอชิมหน่อยดิชิมแล้วเปิดเดี๋ยวรอรอรอชิมอาหาร
เนี่ยจานครับ เขาชวนจานเขาตีกิจต่อบอกครับอ่ะอยู่ในปาร์ตี้แล้วนี่ไง
โอ้ อนันต์เป็ดมิโนรุเหรอสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับผมขออนุญาตดูดิเผื่อปาร์ตี้มันส่งเสริมให้ดวงของเรามันตึง ไปต่อ อีกสองทีที่แถมมากูเป็นสายแถมอยู่แล้ว เฮ้ยม่วงสองแล้วนะพูดไปเล่นไป จ้าลูกว่าไงครับ เห็นปลาไหมเนี่ยปลากำลังตึงเลยมือกำลังขึ้นเลยเนี่ยลูก ต้องการอะไรครับอยากกินนมเหรอดูดนมปลาเปล่า เฮ้ยม่วงรัวนะเนี่ยอันนี้คือแถม คือแบบ เอางบอนาคตมาใช้เลยเนี่ยก็บอกว่าเติมโค้ดไปโอเพ่นมา ม่วงรัวเลยตอนนี้ม่วงรัวเลยถ้าไม่ม่วงเมื่อไหร่เราลุกเลย โอเคพอไปละส่งท้ายด้วยการอัปเดตแบบตึงๆแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันไม่เหลือเฮียเฮ้ยเดี๋ยวคำนวณคร่าวๆก่อนนะ ตอนเราเปิดมามีสี่หมื่น หมื่นห้าสองคลิปนี้เราใช้ไปหมื่นห้าว่ะตึงๆปะ คลิปละเจ็ดพันห้า
<laughs>
แล้วมีอยู่สี่หมื่นหก
ก็เรียกว่า <chuckles>
กดเพลินไปหน่อย
คนนักสู้
stream มาห้าสิบเจ็ดนาทีหมดไปหมื่นห้าว่ะ อืม ก็สายฟรีอะนะอ่ะนะครับผมสำหรับนะครับผม ro origin หรือเรียกสั้นๆว่า roo นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะครับดูปาร์ตี้ผมเอาเองแล้วกันบอยมิโนรุนะครับผมอนันต์เป็ดนะครับผมกายหงิดนะครับผมอิกิมารุนี่ใครก็ไม่รู้อาลาวานะครับผมเรียกได้ว่ามีแต่ผู้เล่นตึงๆแบบเข้มเข้มเข้มจนขี้เยี่ยวไหลกันทั้งนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องคิดเลยนะครับผมดาวน์โหลดเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับ อ้าวลูกมา มุก มาลูกมาสักดอกเลยลูกมา จัดสักดอก มาไหนก็เดินเข้ามาแล้ว มาจัดสักดอกลูก
วาดอน
แม่วันนี้ก็คลิปแมวแล้วมาลูกมา เอาละครับผมและนี่ก็คือมิกมุกมุกมิกมักมุก ถึงเล็บจะยาวแต่มุกก็แน่นนะ มาขอปลาสักดอกเลยลูก ปลาสักดอกอย่าแพ้อย่าแพ้ไอ้ไอ้ไอ้ตึงไอ้ตัง ดูดูลูกดู ลูกดู